สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณสกายวอล์กของ บี ที เอส รัชโยธินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ บริเวณด้านล่างนะฮะนี่เลยแล้วก็ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าคือเมเจอร์รัชโยธินเดี๋ยวเราไปเดินกันดีกว่าว่าเมเจอร์รัชโยธินจะมีอะไรให้เราแบบ เดินชมบ้างนะครับ อ๋อชั้นนี้ด้านข้างนี้รู้สึกว่าจะเป็นแบบ ฟิตเนสนะ อ๋อร้านของกิน อ๋อเราต้องลงไปชั้นล่างก่อนปะ อ๋อเดี๋ยวไปดูด้านนี้เดี๋ยว นี่ฝั่งด้านนี้จะเป็นตลาดตลาดกรีนวินเทจนะครับ ตรงไปก็คือเป็นแบบ เอ่อไปแยกลาดพร้าวเลี้ยวซ้ายจะเป็นไปลาดพร้าวนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาไปวิภาวดีรังสิตนะครับนี่เมเจอร์รัชโยธิน ไป อุ้ยแต่ว่า เรา เราก็เดินชั้นนี้เลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่ต้องลงด้านล่างโอ้โหแต่ว่าดูรถ นี่ ดูดูความดูความรถติด ดูความรถติด โห เมื่อก่อนน่ะซันเคยอยู่เคยอยู่หอที่ตอนแบบเรียนจบใหม่ๆอะเนาะก็นานแล้วล่ะ <laughs> ตั้งแต่ยังไม่มีรถไฟฟ้าคือเคยอยู่ที่แบบแยกเกษตรทุกคนแล้วทำงานอยู่ที่สะพานควาย นั่งรถ เชื่อไหมว่าเมื่อก่อนน่ะนั่งรถ เอ่อเม จากสะพานควายไปมอเกษตรอ่ะเกือบสี่ชั่วโมงอะทุกคนสมัยแบบเมื่อนานมาแล้วนะไม่ใช่แบบช่วงเร็วไวๆนี้เนี่ยเมื่อนานมาแล้วอ่ะนานมากคือใช้เวลาแบบเกือบสี่ชั่วโมงคือเลิกงานตั้งแต่ประมาณห้าโมงเย็นน่ะถึงบ้านสามสี่ทุ่มอ่ะ คิดดูแล้วอยู่บนรถ แต่ว่าส่วนมากอ่ะซันจะไม่นั่งรถธรรมดาเพราะว่ามันมันร้อนแล้วมันเหนื่อยมากคือเราใช้เวลาบนรถอ่ะนานมากซันจะนั่งรถแบบส่วนมากก็จะนั่งรถพวกปอ เนี่ยก็จะปรับประมาณนี้ สมัยนี้ดีอ่ะมีรถไฟฟ้าก็คือนั่งรถไฟฟ้าฟึดฟึดฟึดฟัดแป๊บเดียวถึงแต่ว่าสมัยก่อนที่ยังไม่มีอ่ะเส้นรัชโยธินนี่คือแบบ พูดได้เลยว่าเป็นเส้นที่แบบ อย่าผ่านมาเด็ดขาด เมื่อก่อนนะนะสมัยนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเออ เนี่ยปะปะปะเดี๋ยวไปดูดูดิดูดิ ดูฝั่งนี้ดิ ปริมาณรถ แล้วรถติดจัดเลยนะพูดเลยเพราะว่าตรงนี้เขาก็จะไปอันนี้กันนะไปรังสิตไปแบบปากเกร็ดไปนนท์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่า ลงไปลงด้านล่างดีกว่าลงไปชั้นหนึ่งดีกว่า ตอนนี้เราลงมาด้านล่างแล้วนะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศนี่คือเป็นบรรยากาศช่วงประมาณแบบสี่โมงครึ่งนะ รถเยอะแยะเลย โอ้แต่ว่า ทางเดินกว้างนะแต่ว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอ้ทางเดินก็ตะปุ่มตะป่ำอยู่ นี่เลยเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับ รัชโยธินนะด้านข้างตัวนี้มี เค เอฟ ซี มีแมคโดนัลล์มีวัตสันนะครับ อยู่ด้านหน้าเลยเดินมาปุ๊บเห็นเลย เขามีแบบว่าโซนด้านหลังด้วยนะ โซนที่แบบว่าไปแล้วก็ไปซื้อของกินได้ อันนี้คือเดี๋ยวแบบพาเดินดูแป๊วนี่แมคโดนัลล์ด้านขวา เค เอฟ ซี ด้านซ้าย เข้าไปดูซิเชสเตอร์กิลอยู่ด้านนู้น คือมันเป็นเมเจอร์เนาะมันก็จะไม่มีอะไรเยอะหรอกเฮ้ยมีแบบขายของกินด้วยอะข้าน้อยขอชาบูตรงกลางก็จะเป็นแบบว่าขายของกินเทศกาลงานอะไรต่างๆนะฮะแต่ละแต่ละวันก็อาจจะไม่ซ้ำกันมีเซเว่นเส้นนะครับอ๋อด้านนู้นก็มีแบบของกินเล็กๆน้อยๆอ่ะเดี๋ยวไปเดินดูด้านนี้ ไปเดินดูด้านนี้กัน สีฟ้าเวลาหิวฮาจิบังราเมน โอ้ ลองมาเดินดูด้านนี้ อันนี้เป็นอะไร อ๋อ อันนี้เป็นแบบ Fun Station นะฮะ ก็คือแบบว่าโซนเครื่องเล่นต่างๆนานา อันนี้ก็จะเป็นร้านส้มตำแบ็คแคนยอนนะครับ นี่มีแบ็คแคนยอนอยู่ด้านนี้ด้วย เอ๊ะ ชั้นล่างเป็น อ๋อ ชั้นล่างเป็นโซนจอดรถนะครับ เดลิควีนกาโตเฮาส์ประมาณนี้นะชั้นหนึ่ง โอ้ อันนี้คือขึ้นมาด้านบนก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะครับ เนี่ย จุดจำหน่ายตั๋วต่างๆนานา อุ๊ย มี เอส เอ็ม อาร์ เป็นสเต็กนะครับ ใครบอกว่าหิวข้าวก็มากินสเต็กด้านนี้ได้ ทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวพาไปเดินดูฝั่งทางด้านนี้ โอ้ย มีนี่ด้วย มีมินิโซ <laughs> มินิโซ มินิโซ ร้านมินิโซ น่ารักน่ารัก อ๋อ ของกิน C Station อ๋อ เป็นแว่นสายตาอะไรเงี้ยเนาะ ก็เลยเป็นชื่อร้าน C กาโมนะฮะ ตัดผม อันนั้นอะไรอะซูชิอ๋อ ใช่นะครับ ร้านซูชินะครับ อันนั้นด้านนู้นเป็นฟิตเนสนะครับ แล้วก็ เอ็ม เค ซูกิชิยาโยอิ โอ้ บี ทู เอส ก็มี อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปอีกหนึ่งชั้นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ชั้นสอง เรากำลังขึ้นไปชั้นสาม น่าจะเป็นชั้นโรงภาพยนตร์แล้วล่ะ เห็นไหมด้านนู้นมีซูกิชิยาโยอิ เอ่อ บี ทู เอส อะไรไม่รู้อะกริวชาบู อ๋อด้านบนก็มีของกิน อืมโคมไฟสวยงาม อ่ะเดี๋ยวของขอเดินพาเดินชม เมเจอร์สักหน่อยหนึ่ง อุ้ยนิติพล อ๋อนี่เป็นแบบคลินิกทำหน้าเหรอบุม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  ก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครนี่ยังมีแบบก๋วยเตี๋ยวเรือให้เรามารับประทานกันได้นะครับ อ๋ออันนี้ก็เป็นแบบคลินิกทำหน้าเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อนี่เป็นจุดแบบรอชมภาพยนตร์นะฮะ อันนี้ก็เป็นแบบโซนเครื่องเล่นเหมือนกัน อ๋อเนี่ยเป็นแบบโซนชมอ๋อโบลิ่งโบลิ่ง นี่ จุดก็ไม่เปลี่ยนเลยอะ <laughs> เราไม่ได้มาดูที่นี่น่าจะประมาณแบบ เกือบยี่สิบปีได้แล้วอะเฮ้ย อ๋ออันนี้เป็นธนาคารเหรอบายกรุงศรี อ๋อเป็นแบบว่า คล้ายๆแบบ co-working เงี้ยปะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ร้านของกิน อันนี้คือคลินิก อ้าวหมดประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวลงด้านล่างไปดูโซนอเวนิวเขาดีกว่าเนาะ มีแบบโซนอเวนิวด้วย โอริโอ ไปดูโซนด้านหลังดีกว่า เนี่ยเราไม่ได้ไม่ได้มาดูเกือบยี่สิบปีแล้วอะทุกอย่างยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมหมดเลย ชั้นบนก็คือที่นั่งที่อะไรเงี้ยยังเหมือนเดิมเขาไม่ได้แบบ renovate ใหม่เนาะ เหมือนเดิมหมดเลย เป๊ะมาก <laughs> ไป เอาแล้วเราต้องเราต้องเดินหรือว่าต้องลงด้านล่างเหรอ อย่าโย อู้ บี ทู เอส ใหญ่อยู่นะเนี่ยเดี๋ยวขอไปเดินดูเดินเล่น บี ทู เอส แป๊บหนึ่งนะ โอ้ ตอนนี้คือเรากำลัง เดินลงไปชั้น G นะครับแล้วก็เดี๋ยวออกทางด้านขวาเพื่อที่จะไปโซนอเวนิวเนาะ ก็จะมีแบบว่าร้านขายของกินแล้วก็เป็นแบบโซน ต่างๆของเขาเยอะอยู่โอ้ของกินก็เยอะเนี่ย แล้วเราก็จะ นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส กลับนะครับ เดี๋ยวขอแบบเดินไปทางนี้ ทุกคนก็จะมา ที่นี่เขามีฟิตเนสคนก็มาออกกำลังกายกันนี่นี่นี่เดี๋ยวเราออกด้านข้างนะครับ ไปดูด้านนี้ อืม อ๋อเราต้องออกด้านนี้ ประตูเขาจะเป็นอัตโน ฟืด อ่ะไปเดี๋ยวออกไปด้านนอกกัน ไปดูตรงอเวนิว อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ย ถ่ายรูป นี่ อ๋อเราต้อง เราต้องข้ามไปฝั่งนู้น แฟบแฟบ โอ้นี่เขามีเมื่อก่อนตรงนี้เป็นตลาดนะทุกคนคือแบบตลาดนัดอะแต่ว่าตอนนี้คือเขาเปลี่ยนเป็น ลานเบียร์ไปแล้ว ร้านลานเบียร์หมดเลยร้านขายของกินหมดเลย ไม่มีตลาดแล้ว ปิดจบตลาดนัด เมเจอร์รัชโยธินเขาปิดจบไปนานแล้วล่ะ นี่เลยด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับนะครับนี่ อ๋อนี่มีแบบของกินอยู่นิดหน่อย ตรงนี้เป็นบอนชอน อุ้ยชอบชอบ พื้นไอ้ถนนอย่างนี้จังเลย เป็นแบบ ก้อนอิฐเล็กๆเนี่ย อ๋อเมียงดง อ๋อเป็นแบบว่าร้านอาหารเกาหลงเกาหลีไงเหรอ นี่นะครับบรรยากาศ นี่อยู่ติดกับรถไฟฟ้านะฮะ ใครมากรุงเทพมหานครก็มาได้เนาะ มารถไฟฟ้านี่ ข้ามถนนตรงทางมาลาย เราดูชั้นแรกก่อนดีกว่าเนาะ บอนชอนบอนชอนไอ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 สีขาวๆนี้ลื่นมากเลยนะ อ่า ไหนดูสิ ร้านตัดผมมีจักรยานด้วย ธนาคารกสิกร ดี เอช แอล นะครับร้านไวน์นะฮะ อู้ ไหน อุ้ยเราแบบร้านค้าเยอะแยะอยู่นะเนี่ย ร้านอาหารหนึ่งก็มีคาเฟ่นกแก้วนะครับอยู่ท่านนู้น อันนี้ธนาคารกรุงเทพเอามีกสิกรไทยมีกรุงเทพ เห็นม่วงๆอยู่ตรงนี้นะ เขาปิดกันกี่โมงไม่รู้เนาะ นี่ ด้านหลังก็ออกไปด้านนอกได้เนี่ย อันนั้นธนาคารไทยพา โอ้วิลล่ามาร์เก็ตนะครับ ผู้ชอบอันนี้เนาะ มันเดินแล้วมันตะปุ่มตะป่ำไม่ใช่เป็นโรง ธนาคารเกียรตินาคิน สีม่วง เอาสีเดียวกับไทยพาเลยอะ อันนี้ไทยพาอยู่ตรงนี้ อ๋อหมดแล้ว ด้านนี้ก็จะเป็น ร้านคาเฟ่เจ้าถิ่นนะครับ อ๋อ แล้วก็ เดินเข้าไปสิ เกรฮาว เกรฮาวคาเฟ่นะครับ แล้วก็ร้าน โอ้มันยาวเข้าไปในนี้เลยนะเนี่ย เดินแบบชิวๆได้เลยนะเนี่ย เจ๊ ตื้อตื้อ ตื้อตื้อ ตื้อโอ้โห สตาร์บัคเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเหรอ สุดยอด ใครใครมากินนักหาเนี่ยอ๋อร้านบูธอยู่ด้านใน วัตสันอยู่หน้าสุดนะครับร้านบูธอยู่ด้านใน Oriental Princess นะครับ ชาตัมมืออุ้ยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลายร้านเลยเนี่ย แสดงว่าโซนนี้เขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอาอันนี้ออกมาด้านข้างแล้ว นี่นี่นี่ชาตามมือ อันนี้ด้านข้างที่จะไป อันเนี้ยเฮ้ยอันนี้ตีน้อยเหรอ ข้างบนเนาะไปขึ้นไปด้านบนโหเจ๋งมากเลย Starbucks เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้อันนี้มีรถมงรถเมล์ไปเดี๋ยวเราขึ้นท่านนี้ ตีน้อยเอ็กซ์เพรสอ๋อ มันเป็นเอ็กซ์เพรสฝั่งด้านนู้นรู้สึกว่าจะเป็นธนาคารนะสำนักงานใหญ่ของธนาคารนะอ๋อเนี่ยตีน้อยเอ็กซ์เพรสขอเดินดูบรรยากาศก่อน จะกินอะไรดีไหมชั้นบนไม่ขึ้นแล้วแหละ ขอเดินแบบ พาเดินดูเล็กๆน้อยๆนะครับ อ๋อ อันนี้เป็นชั้นสอง อ๋อ เป็นสตาร์ สตาร์ชั้นสองอู้สตาร์มีที่นั่งเยอะอยู่นะตรงนี้ ดึงดึงบาร์บีคิวพลาซ่านะครับอุ้ยอาร์ตทอย <laughs> ไปดูอาร์ตทอยกันเด้ออุ้ยเต็มเลยอาร์ตทอยที่เมเจอร์ ไม่ไม่ดูแล้วที่บ้านเยอะแล้วฟูจิโคโค่ชิบันย่านะครับด้านนี้ฟูจินะครับ โอ้คนไม่มีเลยแป๊บแป๊บอ๋ออุ้ยเป็นทางข้าม อ๋อ ด้านบนเขาก็ยังมีอยู่แต่ว่าด้านบนรู้สึกจะเป็นคลินิกแล้วนะ ไม่มีของกิน คาเฟ่อเม คาเฟ่อเมยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนเขาไหมอะคือชั้นบนรู้สึกว่าจะเป็นพวกพวกคลินิกหมดแล้วเนาะอ๋อ คิดว่าคาเฟ่คาเฟ่อเมไม่น่าจะเกินทุ่มสองทุ่มหรอก เพราะว่าส่วนมากคาเฟ่นกแก้วเขาไม่ค่อยยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้ว ร้านเทนโจบุฟเฟ่นะครับสิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มเพราะมันแสดงว่ามันจะมีแค่ตรงโซนนู้นหรือเปล่าที่มันเป็นแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงอะหมดแล้วนี่ อันนี้ก็คือเชื่อมต่อกับ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบจุดแรกที่เรามาก่อนหน้านี้นะฮะธนาคารออมสินอยู่ด้านบน ไป หมดแล้ว เดี๋ยวลงมาด้านล่างนะ <laughs> ไปเดินดูอีกรอบโอ้ มันมากเลยดนตรีนี่เปิดแบบ ตึกตึก เขาก็น่าจะประมาณแบบปิดสี่ทุ่มเหมือนกันแหละทุกคนคิดว่าเนาะ ร้านค้าเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวขอแบบลองเดินดูร้านแว่นนะฮะ นี่นี่นี่ตรงนี้เรายังไม่ได้เข้ามาเมื่อกี้ นี่ขนส่งขนส่ง อ๋อแล้วก็ร้านตัดผมนะครับ โอ้นี่เลย ตอนนี้ก็คือ เราก็เดินลงมาเล่นด้านล่างแล้วนะครับก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแบบ บรรยากาศทั้งหมดของเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธินแล้วก็อเวนิว เนี่ยอเวนิวของแบบด้านหลังของเมเจอร์นะฮะ มีแบบร้านค้าเยอะแยะมากมาย แล้วแต่ว่า เราอยากกินอะไรนี่มีแบบคาเฟ่อยู่ตรงนี้ด้วย อ๋อ ทุ่มครึ่ง คาเฟ่ถ้าเป็นแบบสตาร์บัคจะยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเป็นของอเมซอนทุ่มครึ่งนะฮะ ไป ไปนั่งเล่นที่ อุ้ยนู่นเต็มเลย ไปนั่งเล่นที่ เอ่อเมเจอร์ดีกว่าอเวนิวมันแบบว่าเป็น ร้านของกินร้านอะไรทั่วไปนะมันก็ ไม่ไม่ไม่หิวเยอะ ไม่ได้หิวเยอะ น้ำก็เพิ่งกินมา คาเฟ่เพิ่งแบบว่าเข้ามาจากอีกที่หนึ่งไงก็เลยบอกว่าเออจะยังไม่กินอะไรแล้วกัน แต่ว่าก็ ไม่มีอะไรเลย เดินดูอะไรดี ไปน่าจะไม่มีอะไรแล้วน่าจะหมดประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวเราเดินออกไปด้านหน้าแล้วก็เดี๋ยวไปนั่งเล่นที่เมเจอร์นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็เดินออกไป ที่ รถไฟฟ้า รัชโยธินนะครับ นี่ ตอนนี้เขากำลังตั้งร้านกัน ก็คือเป็น feel แบบว่า ร้านของกินทั่วๆไป โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ แล้วแล้วเส้นเส้นขาวเขาก็ ลื่นๆอุ้ยด้านนู้นมีหมูกระทะด้วยเดี๋ยวลองเดินดูตรงนี้สิ เดินนิดหน่อย อ๋อนี่ไงเขาก็มีแบบโซนนี้เขามีของกินอยู่เนี่ยเห็นไหม มีร้านของกินมียำมีอะไรเงี้ยอยู่นะ เล็กๆน้อยๆอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเมื่อก่อนเขาจะไม่ได้เป็นแบบว่าร้านอาหารแบบทั้งหมดไง เขาจะเป็นแบบมีขายเสื้อผ้าด้วยเป็นล็อกเป็นล็อกอะเหมือนตลาดนัดทั่วไปอะแต่ว่าตอนนี้ก็ เหมือนน่าจะเปลี่ยนละ นี่ประมาณนี้นะครับ โอ้ สวยงาม เดี๋ยวเราพาเดิน คือ ฝนไม่ตกเอ้ยฝนตกแล้วนะแล้วก็เดินแต่ว่าตอนนี้ร้อนร้อน มันเดินเยอะไง มันเดินไปเดินมาเดินไปเดินมามันก็เลยทำให้แบบอากาศมันร้อน หรือว่าไปกินสเต็กตรงนี้ดีนะ โอ้โอเคเดี๋ยวเข้าไปตรงนี้เหมือนเดิม ตอนนี้เราเข้ามาในเมเจอร์รัชโยธินเหมือนเดิม <laughs> ข้างนอกมันร้อน แล้วก็ข้างหลังก็เป็นแบบมีแต่ร้าน ขายของกินไงแล้วก็เลยเดินเข้ามาเล่นด้านในนี้ดีกว่ามาหาแบบ นั่งพักผ่อน นั่งตากแอร์กันทุกคนมันร้อน มันร้อนอบอ้าว หรือว่าจะไปกิน สเต็ก กินสเต็กก็จบๆอยู่นะ เออเดี๋ยวลองไปดูกัน มีสเต็กอีทแอมอีทแอมอยู่ <laughs> ขึ้นอีกรอบ นี่นี่ถ้าใครจะกลับนะ ใครจะกลับก็ออกไปฝั่งนี้ อุ้ยเคสมือถือเนี่ยใครจะกลับก็ออกไปฝั่งนี้ เดี๋ยวพาไปดูก่อน ว่าจะกลับไปยังไง นี่ เนี่ยถ้าใครจะมาบูธบูธอยู่ด้านหน้านะแต่ว่าแบบอันนั้นอะ เออไม่ใช่วัดสันวัดสันอยู่ด้านหน้าบูธอยู่ด้านหลังสุดอุ้ยแต่ว่ากินอันนี้ก็นั่งชิวๆอยู่นะ เนี่ยนั่งดูวิว วิวทิวทัศน์ หรือว่าจะกิน เค เอฟ ตึง นี่เลย นี่คือบรรยากาศด้านหน้านะครับ ให้ดู เห็นปะ นี่ถ้าสมมติว่าเราจะกลับนะครับก็คือนี่ ออกมาด้านหน้าเสร็จปุ๊บ โอ้ยมีรถห้าสองสี่ด้วย เพิ่ง <laughs> เพิ่งเห็น ห้าสองสี่ พอจะขึ้นเนี่ยไม่มาเลยนะ แหม <laughs> นี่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 ด้านนั้นคือ บี ที เอส นะครับก็ถ้าใครมาแบบมาก็คือมา บี ที เอส ก็เนี่ยมาออกมาสกายวอล์กก็ได้หรือว่าใครจะกลับก็คือกลับสกายวอล์กชั้นสองก็ได้หรือว่าจะไปไปตรงนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการพามาเดินเล่นนะครับไปเดี๋ยวซันก็จะเข้าไปหาอะไรกินเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะกลับบ้านนะครับบ๊ายบาย ไปทุกคน กลับแล้ว ทีแรกว่าจะกินข้าวที่นี่ ก็เลยแบบโอ๊ยไม่กินละ <laughs> ห้าโมงเย็นเลยห้าโมงเย็นเดี๋ยวเรากลับไปอาจจะแบบไปแวะเอ่อ เซ็นทรัล ลาดพร้าวซะหน่อยหนึ่งหรือไม่งั้นก็ ไปซื้อข้าวที่แถวบ้านเลย ขี้เกียจนั่งกินอ่ะ เครียดอยู่ไม่รู้จะแบบนั่งทำอะไรเพราะว่า กาแฟก็กินมาแล้ว ข้าวก็กินมาแล้วตอนเที่ยง นี่คือเรากินข้าวเย็นอย่างเดียว ซึ่งก็แบบขี้เกียจกินที่เมเจอร์ เดี๋ยวเรา ยิงยาวไปทางนี้ พี่พี่ก็จะไม่ โอ้รถด้านข้างก็ไม่ชะลอให้เลยพหลโยธินสามสิบสาม อุ้ย ลื่น ไป อุ้ยมีร้านผักตรงนี้ด้วย นี่มีร้านผักเยอะแยะเลย ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว ไปขึ้นไป เราจะกลับแล้วนะครับจะกลับบ้านแล้ว เนี่ยอยู่ที่พหลโยธินสามสิบสามนะครับ เมเจอร์รัชโยธินอุ้ยเมื่อก่อนดังมาก เมื่อแบบเกือบยี่สิบสี่อย่าพูดบ่อยดิเกือบยี่สิบปีเนี่ย เมื่อแบบหลายปีที่ผ่านมาดีกว่าเนาะเมื่อหลายปีที่แล้วอ่ะดังมากเลยนะแถวเนี้ยเนี่ยแถวเนี้ยก็คือริมแถวเนี้ยก็คือแบบนี้ริมแถวเนี้ยขายของแบบ เยอะแยะมากมาย มาเดินช้อปปิ้งเมเจอร์รัชโยธิน อีกอีกจุดหนึ่งคือถ้าไม่เดินเมเจอร์ก็หนุนไปเกษตรเลย อ่ะ จบจบ เดี๋ยวจะนั่งรถไฟฟ้ากลับบ้านแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ไป เจอกัน บ๊ายบาย